ใครว่าบ้านเมืองฝรั่งไม่มีเสาไฟ นั่นไงเสาไฟ ประภาคารริมน้ำ คุณสมบัติของผู้สมัคร WAH Visa นะคะ ก็จะเป็นคนไทยนะคะ ที่มีอายุ 18 ถึง 30 ปี ในวันที่ยื่นวีซ่าเนี่ย ต้องอายุไม่เกิน 31 ปี ในเรื่องของผลภาษาก็จะมี IELTS TOEFL หรือว่ามีเรียนมัธยม หรือว่าเรียนปริญญาตรีที่เป็นอินเตอร์ อันนี้ก็ต้องไปดูเกณฑ์อีกทีนึงนะ แล้วก็เรียนที่ออสอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน ก็ลองไปดูเกณฑ์อีกทีนึงในเรื่องของภาษามันมีหลายอย่างมาก
อืม
แล้วก็อะไรอีก
แล้วก็ต้องมีเงินในบัญชีเพียงพอ ซึ่งเขากำหนดไว้ 5,000 ออสเตรเลียนดอลลาร์ ก็ประมาณ 120,000 บาท
ก็คือแล้วแต่ค่าเงินของแต่ละช่วงเลย ก็เดินทางคนเดียวก็คือไม่มีผู้ติดตามเนาะ อันนี้ก็คืออย่างเรากับอาร์ตก็คือต้องแยกกันกด ถ้าใครคนหนึ่งไม่ได้ก็คือไม่ได้
หมดแล้ว
อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องจบการศึกษาระดับปริญญาตรีขึ้นไปนะ สามารถหาข้อมูลพวกนี้ได้จากที่ไหนบ้างจ๊ะ
จะมีข้อมูลจากทาง Immigration ของออสเตรเลียเลย ก็ไปดูได้ที่ subclass 462 วีซ่า
อืม
ที่เว็บ immi.gov.au อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นข้อมูลจากทางดย
ใช่
ก็เข้าไปดูได้ที่ dcy.go.th
อือฮึและสุดท้าย อันนี้ช่องทางที่เราติดตาม
สุดท้ายอันนี้ก็ เป็นช่องทางที่แนะนำที่สุดเพราะว่า เข้าดูง่ายแล้วก็มีอัปเดตบ่อย
อืม
ก็คือติดตาม Facebook thaiwahclub
ใช่ อันนี้เราก็ติดตามจากทางนี้เหมือนกัน แต่ถ้าสมมติอยากแบบได้รายละเอียดเยอะๆ หรือว่าอยากเช็ครายละเอียดเองอ่ะ ก็คือตาม2อันแรกที่เราบอกเลย
อืม